พี่น้องเอ้ยฝนนำมา จังแต่เช้าครับจนฮอดบ่าย โมงบ่ายสองโมงแล้วยังบ่ได้เช้าอยู่ครับ อยู่ทาง ตำบลวังทองอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรครับพี่น้อง สามสี่มื้อแล้วครับจะนำก็อยู่นี่ มื้อนี้หนักเลยครับมื้อนี้ น้ำท่วมตารางบ้านผลเบิดไปแล้วครับเข้าใต้ถุนบ้าน พูด น้ำเต็มน้ำเต็มครับ ข้างหลังบ้านพี่ก็เต็มเบิดครับพี่ ข้างป่ากล้วย น้ำเต็มเบิด ไหลเข้าบ้านแล้วครับ ไหลเข้าพื้น ตารางเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยหนักขนาดเลยมือนี่ เอ้ย ยางหนักเลยครับ โอ้ โพดโพโพดโพคักเลยครับบ้าน ไหลเข้าตารางบ้านเบิดใต้ศูนย์บ้านเบิดครับ โอ้ยบ้านผมมันต่ำครับพี่น้อง โอ้โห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  เจอตึกหนักเลยครับฝน โพดโพครับพี่น้องเอ้ยฝนฝนฝน